คือมันมีตำนานในมหาลัยนี้เกี่ยวกับพิธีบวงสรวงว่าก่อนวันบวงสรวง นักศึกษาทุกคนต้องเก็บของแดงออกให้หมด
ของแดงเหรอ
ของแดงนั่นหมายถึงว่าอย่างสมมติคุณพักหอพักแล้วคุณมีตากผ้ามีอะไรที่เป็นของแดงอยู่
ของแดง
ที่เป็นสีแดง
สีแดง
ที่เป็นสีแดงเก็บเข้าที่ลับให้หมด
สีแดงอะเหรออ๋อ แค่เก็บ
อา
อะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงเหรอฮะ
ใช่ก่อนวันทำพิธีบวงสรวงหนึ่งวัน
เออ เออ
แปลก
เพราะถ้าคุณไม่เก็บคุณจะเจอสิ่งแปลกๆอย่างเช่นขบวนของ
เออ อืม
กษัตริย์
อืม
ในอดีต
อืม
หรือมีเสียงสู้รบหรือมีเสียงอะไรต่างๆซึ่งคนที่ไม่เชื่อฟังหรือคนที่ไม่กระทำตามอาจจะได้เจอเรื่องของพิธีบวงสรวงของมหาลัยนี้เนี่ยดังมากๆแล้วมีการพูดถึงว่ามันคือเรื่องจริง
อืม อืม
คือตอนน้องนภาเข้าไปเป็น นักศึกษาปีหนึ่ง
ครับ
มีการรับน้องมีนู่นนี่นั่นทีนี้เนี่ยมันจะมีพิธีบวงสรวงกับองค์บุรพกษัตริย์องค์หนึ่งของ
อืม
ที่เป็นที่บูชา นับถือของมหาลัย
เคารพนับถืออืม
นะครับแบบว่าเขาก็จะให้นักศึกษาปีหนึ่งมานั่งทำพิธีบวงสรวงต่อหน้าองค์บุรพกษัตริย์ก็จะมีรุ่นพี่พูดออกมาเลยว่า น้องใครมีของมีครูมีรอยสักแยกออกมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
อืม
อา
คนไม่มีของนั่งอยู่ฝั่งนี้
อืม
อ๋อ
เพราะว่าพิธีเนี้ยค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์แล้วถ้าคนมีของมีครูจะขึ้น
จะของจะขึ้น
กระแทก กระแทก
นภาก็นั่งอยู่คิดว่าตัวเองไม่มีอะไรละผู้หญิงไม่เคยสักไม่เคยลงครูไม่เคยรับขัน
ครับ ครับ
กูนั่งฝั่งซ้าย
อืม
พอเริ่มพิธี เขาก็ยกมือไหว้
อืม
หูเนี่ยได้ยินมาจากฝั่งขวาพอเริ่มพิธีไปเรื่อยมีเสียงคนร้องเอะอะโวยวายประหนึ่งของเข้า
เออๆ ครับ
พอนั่ง สวดไปได้สักพักหนึ่งเขาเริ่มชา ตั้งแต่ข้อศอกขึ้นมา
อ่าอ่า
เริ่มชาแล้วเริ่มปวด
ครับ
มือสั่นอยู่อย่างเงี้ย
อา
แล้วควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
นะครับเขาหลับตาอยู่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยน้ำตาเริ่มไหลละ
อา
ทีนี้ได้ยินเสียงเพื่อนข้างๆตะโกนบอกว่าพี่ นภาเป็นไรไม่รู้
อืม
รุ่นพี่มาแตะโทษนะพี่แจ๊คแตะอย่างเงี้ย
อืมอืม
น้องเป็นไร
อืม
มันปวดจี๊ดขึ้นมาตั้งแต่ก้นกบจนมาถึง
อืม
ท้ายทอย
ท้ายทอย ครับ
แล้วเขาก็ร้องกรี๊ดแล้วก็หงายท้องลงไปเลย
ครับ
ทางรุ่นพี่เนี่ยก็เอาตัวเขาออกจากพิธีเพื่อให้พิธีดำเนินการต่อได้
อืม
ครับ
พอเขาได้สติขึ้นมารุ่นพี่ก็ถามว่าน้องทำไมน้องมีของมีครูน้องไม่แยกตัวออกไป
เออ
อืม
น้องก็บอกว่าน้องก็ไม่เคยรับขันไม่เคยรับครูไม่เคยสัก
ครับ
ก็เลยพอหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็โทร ไปคุยกับพ่อแม่พ่อแม่บอกไม่เคยนะ
อืม
ไม่เคยให้ไปทำอะไรตั้งแต่เด็กเลย
อืม
เออ
แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือพ่อแม่อาจจะเป็นคนที่มีลูกยาก
อืม
ครับอ๋อ
แล้วก็ได้ไปขอกับศาลที่อยู่แถวบ้าน
เออ
นั่นไง
ครับ
ว่า ขอให้มีลูก
อ้อ
ไปขอกสารเหรอ?